สวัสดีครับผมวันนี้บ่าวอีสานจะพามา พามาเบิ่งไอ้ บ่อปลาครับ ระบบน้ำบ่อปลาว่า ระบบจัดการน้ำเขาเจ้าเป็นจั่งใดนะครับ มีน้ำก๋อย น้ำสะอาดน้ำเขียวแน่น้ำสีเขียวนะครับ ว่าบ่อปลาบ่อหนึ่งบ่อใหญ่นี่เขาเจ้าเอาจับปลากันจั่งใดนะครับ เดี๋ยวบ่าวบ่าวอีสานพาไป มีแบบยกสะดุ้งก็มี เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ ตามมาเลยครับ นี่นะครับบ่อปลา บ่อใหญ่นะครับนี่บ่อนี่ ระดับน้ำจะอยู่ประมาณ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งว่าน้ำมันลึกส่ำใด ประมาณห้าเมตรนะครับหกเมตร ลองเห็น สายสะดุ้งบ่ นั่นแหละครับ ระดับน้ำ ตอนนี้ผมลงมาอยู่ในบ่อเลยนะครับ ในบ่อปลาที่เขาเจ้าปล่อยน้ำออกไป นี่ครับ เครื่องเครื่องนี้จะเป็น เป็นเครื่องสูบน้ำด้วยครับ มันจะเป็นเครื่องคัดปลา สูบปลาขึ้นมา สีเหลืองเนี่ยจะเป็นตัวสูบปลาขึ้นมา แล้วก็มาขึ้นใน ตัวนี้ ตัวนี้เขาก็จะเป็น ตัวคัดแยกครับ ว่าสิเขาสิเอาปลาหยังปลาหยัง มันมีหลายปลาเลี้ยงผสมกันมันบ่อใหญ่ครับ บ่อใหญ่แล้วเขาสิคัดแยกออกไปบ่อน้อย ปลานิลไว้บ่อปลานิลปลาทับทิมไว้บ่อปลาทับทิมจั่งซี้นะครับ บ่ให้มันร่วมกันตอนนี้มันยังร่วมกันอยู่ กับปลา กระบอกแน่ปลาในแน่นะครับ นี่ครับตัวแยกมัน อันนี้เป็นตัวน้อย เครื่องน้อย สุข้านบ้านนี้เขาเอิ้น นั่นนั่นปลามันก็สิลงมานี่เอาเอาลงมานะครับ ปลามันก็สิลงมา ประมาณนี้ ถ้าขึ้นไปเบิ่ง นี่นะครับ ขึ้นมาเลย มันเป็นจั่งซี้ตัว สูบปลาขึ้นมาจากข้างล่าง จากในน้ำเห็นไหม ในน้ำ มันจะเป็น มันเป็นเกลียวครับ หมุนขึ้นมาหมุนขึ้นมาปลามันสิออกมานี่ ออกมานี่ปุ๊บ ของเฮาบัดนี้มันว่ามีคนงาน ถ้าคัดแยกปลาออก ปลานิลปลาทับทิมปลาหยังออกไปข้างหน้าข้างหลังข้างๆนั่นดอก แล้วเราไปบ่ได้แยกไปแยกบ่อไว้ ปลาใดปลานี่ไว้แต่ปลานี่นะครับ เนี่ยครับน้ำบักหลายนะครับลดเหลือส่ำนี้แล้ว ปลาก็สิหมดแล้ว เอาหลายมื้อแล้ว ระบบหัวอาหารก็ เป็นออโต้นะครับ หนึ่งถังจ่ายอยู่สี่หัว นี่ครับ เครื่องให้หัวอาหารก็เอาขึ้น ขอบสาไว้เพราะว่าเขา ลงมาเอาปลาในบ่อเอารถไถเอาหยังลงมาเลยนะครับ ครับ นี่นะครับหลังจากลงมาจากข้างบนแล้วก็ มาเบิ่งเครื่องสูบ เครื่องสูบปลานะครับ นี่ครับ เครื่องสูบปลาอิสราเอล ขับด้วยระบบไฮดรอลิกครับ ต่อพ่วงเข้ากับรถไถ ไฮดรอลิกมาต่อเข้าเข้ากับรถไถ นี่ครับตัวต่อ ต่อหนึ่ง ครับ ตัวสองเสียบเข้ากับรถไถครับ เสียบเข้ากับรถไถแล้วก็มาปรับนี่แหละครับ สามตัวนี่แหละ นี่ปรับข้อตัวนี้ข้อตัวนี้ครับ ข้อตัวนี้แล้วก็ ข้อตัวนี้ข้อตัวนี้ตัวนี้จะเป็นยก ยกหัวมันขึ้นนะครับ ยกหัวขึ้น แล้วก็ตัวนั้นจะเป็นเลื่อนลง นี่ยกหัวขึ้นแล้วก็เลื่อนลง แค่นั้นนะครับ เพราะว่า ตัวที่สามก็ ปรับให้ระดับมันได้ มันได้แล้วเราก็ ไปสต็อปไว้แล้วก็มากดสองอันนี้ให้มันได้ปรับปรับปรับให้มันได้ ครับ บอกจะได้ผมก็บอกว่าถึงต้องมาเบิ่งเอา นี่ครับ นี่สิกดลงกับพื้น เวลาตั้งแล้วสิกดลงกับพื้นเลยครับเพราะ เพราะจะให้ขามันแน่นข้างข้างหลัง ขาสองตัวนะครับเห็นปะ ตัวนี้กับตัวนี้ มันแน่น ขาตัวนี้ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ มันอยู่เกี่ยวกับบ่อปลาว่า มันอยู่ แบบใดแบบใดนะครับรดน้ำน้อยน้ำไหล ตั้งแต่ละรอบตั้งบ่คือกัน นี่นะครับ ขับด้วยไฮดรอลิก พ่วงกับรถไถ เวลาใหญ่มันก็สิยังยากเลยมันยาวครับ มันก็บ่ค่อยพลิกค่อยหยังบ่เคยเคยเห็นเทื่อพลิกมันพลิกมันคว่ำนะครับ เคยแต่ถ่ายมันบ่หวิด เพราะว่าถ่ายมันยาวครับ บางเทื่อเราก็แนมบ่เห็น ผมก็เคยเอาไปไอ้ถ่ายมันไปส้นกับถังหัวอาหารอยู่รอบหนึ่ง ถังหัวอาหารจังซี่ครับ ถ่ายมันส้น ผมเคย ครับผม ผมลืมเบิ่งเบิ่งถ่ายมันเบิ่งแต่ข้างหน้าเอาเบิ่งแต่ล้อมันก็ มันก็ส้นครับ นายจ้างก็บอกว่าค่อยๆรอบหน้า <laughs> เนี่ยครับอันนี้ก็สิเป็น ระบบน้ำนะ ระบบน้ำก็เจ้าครับ น้ำตัวนี้เป็นน้ำใส นะครับเนาะ จะต้องเปิดกัน กับเอให้มันผสมกันนะครับ ที่จะมีน้ำเขียวแต่ว่าก็จะปิดแล้วเพราะน้ำมันขุ่นเลยครับ น้ำมันขุ่นมีแต่ปลามันขุ่น ปลาอะไร ก็ปลาใหญ่เลยครับ แม่นแปะ ยี่สิบไร่ผมว่า ยี่สิบสามสิบไร่ผมแล้ว ผมว่า มันเป็นทรงทรงทรงรูปตัว แอล เลยนะครับบ่อปลาบอล เนี่ยครับ ระบบ เปิดปิดน้ำก็เจ้าเนาะ สิมีตัวนี้ เอาตัวนี้มากันครับ ตัวนี้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงขึ้น ยามเขาสิลดลงเขาก็เอาตัวนี้ออกเอาตัวนี้ออกค่อยๆเอาออกเพื่อ มือละท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนก็ได้แล้วแต่ แต่เจ้าเขาเจ้าสิบ่ลดเทื่อเดียวเลยครับ มันสินอกน้ำ ต้องค่อยลดค่อยลดค่อยลดลงลดลงลดลง ให้มันปรับสภาพน้ำได้ เอาไก่สิหมดแล้วพากันเอา เป็นอาทิตย์แล้วครับบ่อนี่ว่าได้หมดอยู่ คนงานบ่ค่อยมี คนงานหน่อย นะครับ ยามนั้นเขาก็เอาสิลากปลาแล้วเขาจะเอาอวดมาใส่หม้องนี้ เฮ็ดคือจัง ตรงกะโหลบ้านตรงเนาะ ก็ตรงบ้านเฮานี่แหละยาวๆไปได้ปลาหลายๆ บรรยากาศ ถังหัวอาหาร ถังหัวอาหารบ่อนี่จะมีอยู่ สามถังเนาะ ถังนี้ถังหนึ่งแล้วก็ อยู่นี่สองถัง นะครับ พ่วงลงมากลางบ่อ นี่จะเป็น ทำสนิทตัวตีน้ำเนาะครับเนาะ ตัวตีน้ำ เปิดส่วนมากก็เจ้าสิเปิด ตอนกลางคืนนะครับถ้าน้ำมันหลายนะ น้ำมันปกติ ยังไม่ได้เอาปลา ส่วนมากก็จะเปิดกลางคืนเพราะว่า เพราะว่ามันมีไอ้นี่ครับแสงแดดเข้ามามันมีออกซิเจนในน้ำ ผมเคยถามนายจ้างว่า แต่ว่ากลางคืนน่ะมันไม่มีออกซิเจนในน้ำมันมีแสงแดดนะครับแสงแดดเขาส่องเข้ามาในน้ำนี่ ผมรู้เลยแหละครับ ครับทางบ้านเฮาเลี้ยงปลาก็เบิ่งได้ครับ เฮาต้องเปิดยามมื้อเว้นกับ เดี๋ยวสิมีตัว วัดอุณหภูมิไอ้ หยังก็ออกซิเจนน้ำ ตลอดนะทุกเช้า จะมีคนมาวัดแต่ละบ่อละบ่อละบ่อ แต่มันมี มันมีก็จะก็สิ ตัดไฟมันปิดเปิดเป็นเวลาของมันเนาะครับนี่ เขาตั้งเวลาไว้แล้ว ปิดเปิด แต่ว่านี่น้ำมันหน่อยเนาะครับ พอ เขาลดน้ำลงหลายปลามันก็มา ร่วมกันอยู่ในนี่จนว่าน้ำขุ่นน่ะอ๋อคิดเบิ่งนี่แหละครับ เปิดน้ำใสๆใส่น่ะน้ำขุ่นหมดเลย นี่แหละครับอวนลาก กันลาก ขย้ำน้ำหลายๆกะ จับปลาจังไดเอาติครับ นี่แหละครับ จับปลา ยกสะดุ้งครับ ยกสะดุ้งขึ้นเลย เปิดหัวหารรอมันก็ ยกขึ้น ยกขึ้นเอาเลย ก็ต้องใส่คนลาก กด มันจะมีไอ้ไฟมอไอ้มอเตอร์บ่ นี่หลอก กดขึ้นเลยครับ ปลาหลายๆเขากดขึ้น ก็ตอนนี้มันเหลือปลากระบอกแล้ว นี่ครับ นี่ว่าปลากินตัวตัว น้ำมันขุ่นครับ น้ำมันหน่อยแล้ว ถามว่าน้ำเลิกบ่ เลิกอยู่เลยครับหอดพุ่นเด้พุ่นน่ะ เห็นบ่ขีดน้ำเอาเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่ง แต่สูบน้ำออกก็เอารถไถลงมาได้เลย เจ้าอัดดินแน่นนะครับ ผมขี่รถไถลงมาเลยได้ครับนี่ นี่ก็รถไถผมครับขี่ลงมา น้ำเลิกบ่นี่กันนี่แหละครับน้ำ ขีดน้ำเอานี่จะเป็น ถนนเนาะ ตอนนี้เป็นถนนแล้ว ก่อนก็เป็นบ่อปลา เจ้าสิอัดหินอย่างแน่นเลยเลยครับ เห็นว่าขีดน้ำ เขียวๆนี่ครับปลายมือ นั่นแหละครับ จากนี้ถึงนี้ประมาณจังเม็ดพี่น้องว่าเอานี่ เสานี่ครับเพิ่งเสานี่ได้เลย คิดว่าจักเม็ด ผมว่าบ่ต่ำแล้วก็ห้าหกเม็ดเนี่ย ล็อกนี่ก็จักเม็ดแล้วนี่ อันนี้อีก นี่ครับ บรรยากาศก็ดี เข้าหน้าหนาวครับตอนนี้ ฝนตกนะ ภูเขาก็เขียวแล้วครับจากภูเขาหัวโล้น ภูเขาทะเลทรายก็สิมีหญ้าขึ้นมาเนี่ยครับ บรรยากาศท้องฟ้าก็งามเลยครับ ครับเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งสะดุ้ง นี่ครับ ไปเราไปเบิ่งสะดุ้งกัน อันนี้สิเป็น หม้องเติมหัวอาหารนะครับ ยิงหัวอาหารเข้าไปเลย ยามรถ พ่วงมาค่ะ อันนี้เป็นเครื่องยิงหัวอาหารขึ้นเข้าไปเป็นลมครับ รถพ่วงก็จะสิมี อัดไอ้สายเติมเข้าไปคือจั่ง รถน้ำมันนี่แหละครับ ลงน้ำมันจั่งสิเป็นสายจั่งซั้นแหละแต่ว่า แรงดันลมอัดเข้าไป ไปหาพู้นแหละครับข้างในเพราะมันอยู่กลางบ่อเนาะนี่ นี่ครับ บรรยากาศงามครับ เลยครับบรรยากาศ เขียวอยู่เด้อิสราเอลก็เลย ผมบอกบรรยากาศดีเลยมื้อนี้ นี่ครับเพิ่งจะบ่อปลาใหญ่เอา สุดพุ่น สุดพุ่นเลยนะครับ เสาไฟ นี่นับไปนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเสานะ แล้วมาทางพี่ ไปครับพาไปเบิ่ง สะดุ้ง บรรยากาศดีเด้ พุ่นน่ะ สูงบ่สูงอ่ะ ตอนมีน้ำก็กล้าโดดลงอย่างแล้วครับโดดเล่นอยู่เด้ผมก็เลย ตอนนี้กล้าสูง นี่ครับ เป็นสะดุ้ง ตอนนี้ยกขึ้นไว้เด้ครับนี่ มันต้องมีทองมันเห็นว่าทองมันต้องมีอวนเส้นหนึ่งอีก ยาวไปหาขอบ ให้มันนั่นสิมามัดอวนใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ไป แล้วเราก็สิตั้งตั้งเครื่องนั่น อยู่เทิงฝั่งนี่ครับ เทิงฝั่งนี่เลยมองตั้งเครื่อง มองตั้งเครื่องสุตั้งสิตั้งอยู่นี่เลย อันนี้เอาน้ำออกหมดแล้ว ก็สิลงไปตั้งในพุ่นข้างล่าง สูงเลย เห็นบ่ สะดุ้งใหญ่ครับสะดุ้ง ยกที สิบยี่สิบตันสามสิบตันก็มีนะครับนี่ ยกแต่ละรอบ บาป เมื่อย นะครับ เป็นสะพานเข้ามา ผ่านเข้ามา นี่เป็นถังหัวอาหารครับนี่ก็สิ อีกสองหัวนี่เพิ่นไว้ แล้วนั่นก็สิปล่อยออกไปครับยามเพิ่มน้ำเข้ามา น้ำนี่เป็นน้ำก๋อยนะครับลืมบอก น้ำก๋อย เพราะว่าเขาปลาทะเลมาเลี้ยงพร้อม ปลาทะเลน้ำปลาน้ำจืดน้ำ ปลาน้ำจืดมีปลานิ่นกับปลาทับทิมอยู่แล้วเนาะครับ ปลานิ่นปลาทับทิมกับเพาะเอง เพาะพันธุ์เองเลยครับ อยู่นี่ เดี๋ยวบ่าวอีสานจะไป ถ่ายคลิปมาให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ บ่าวอีสานนี่แหละเป็นคน เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปปล่อย แล้วก็ ไปเขย่าลูกมันออกจากปากนะครับ เขย่าลูกมันออกจากปากเพื่อจะเอามาไอ้ ทำหมัน เฮ็ดหมันปลาเขาเอิ้น เฮ็ดหมันปลาครับ ก็มีก็เฮ็ดคือกัน มียาผสมยาผสมหยังกับหัวอาหารให้ปลากินนะ เพื่อเฮ็ดหมันให้มันบ่ให้มันออก มันออกลูกปลามันก็ใหญ่บ่เท่ากันเนาะ เฮ็ดหลายอย่างเลยครับนี่ เป็นความรู้ก็ดีคือกันครับ เพื่อไปพัฒนาอยู่บ้านเฮาได้ ปลาผู้ปลาแม่เอา ปลานิ่นผู้นิ่นผู้ นิ่นแม่นี่ก็ก็รู้เด้ครับว่ามันเป็นจั่งใด นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกอีก อี พี หนึ่ง เดี๋ยวผมจะ ถ่ายเพจมันมาให้เบิ่งครับ ผมก็มารู้อยู่นี่แหละครับนายจ้างบอก ตอนไอ เอาไปผสม พันธุ์กันนะครับ จับปลาไปผสมพันธุ์กัน ตอน ตอนนี้ก็ เอามาเรียบร้อยเอาไปไว้ในบ่อพักเรียบร้อยแล้ว ใหญ่แล้วครับที่ว่าเอาไปผสมนะ ใหญ่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ไปสอนเอาตั้งแต่ ตั้งแต่ท้องมันยังยังติดไข่อยู่เลยครับ ตัวอ่อนนั่นน่ะ ยังยังบ่หลุดออกจากไข่ซ้ำน่ะออกมาจากหัวกับหางว่ะไข่ยังอยู่ในท้องอยู่ยัง <laughs> ยังไงล่ะ พากันไปสอนไปเขย่าเอามันสิอุ้มอุ้มลูกมันไว้เนาะครับเนาะไปเขย่า มันคายลูก จับแม่มันขึ้นมาแล้วก็ไปสอนเอาลูกมันมานี่ เอาไว้ในบ่อ ให้หัวอาหารไป เฮ็ดหมันในมันเลยตอนนั้นเลยครับ มียาผสมกับ ไต ผสมมีสองอย่าง แต่จะมียามาให้นะ ผสมกัน อาหารฝุ่น ครับวันนี้ก็ได้จบคลิปแล้วนะครับปิดคลิปแล้ว บรรยากาศฟาร์มปลาก็ เป็นยังไงกัน นี่แหละครับ ติดตามรับชมได้บรรยากาศดีเลยครับ นี่ ลาพี่ลาน้อง ไอ้คลิปนี้ก็ ฝากติดตามในเด้อครับเด้อฝากติดตามรับชม บ่าวอีสานบ้านนาดี เปลี่ยนชื่อซองได้ป่ะนี่ก่อนบ่าวอีสาน Channel วันนี้เป็นบ่าวอีสานบ้านนาดี บ้านนาดีกับบ้านผมนี่แหละครับ ครับวันนี้ก็ได้ลาแล้วเด้อครับเด้อ ครับ